วัวบุโคอินเดอะอินเดอะแตบก็มาไปเลย
ผมผมมาโคช่อง
เฮ้ยกลุ่ม
บินช่องบิน
กลุ่มกลุ่มกลุ่มห้าเราเลยดีกว่ากลุ่มห้ากันเราเลยดีกว่า
กลุ่มห้าเรา
อะไรมึงเนี่ย
ไม่นี่นี่นี่เดี๋ยว ยืนมามามายืนเรียงเรียงตามรายชื่อเลย
อ่ะเรียงตามรายชื่อ
เริ่มเริ่มเริ่มจาก ขวาพวกมึงอ่ะหันหน้าเข้าหากูอ่ะซ้ายซ้ายกูแล้วกันเนี่ยขวาพวกมึงอ่ะ
ทำไมนี่พี่เงียบ
รีวาย รีวายไปหมดแถวเลย รีวายแคร์ วิน เนี่ยไม่ค่อย
วินน่าจะติดคิว
อยู่กันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ยืนยืนเป็นหัวแถวด้วย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี่ฝั่งนี้
ไม่ถ้าถ้ามึงฟังอยู่อ่ะมึงก็จะรู้รีวายแคร์วินลีโอ
ไอเมลกูจะฟัง
เบนโต
โน่น
มันรู้เรื่องไหมน่ะมันรู้เรื่องไหมน่ะมัน
ลีโอทางโน้น
มันรู้เรื่องไหมน่ะเห็นปะตรงนี้มึงยังไม่ฟัง
แจ็คมานี่แจ็ค
ลามูน
ต้องกูใช่ไหมเนี่ย
มึงต่อลีโอมึงต่อลีโอ
ต่อไม่ตอม
หน้ากระดานหากูดิเนี่ยเฮีย
ไอ้เหี้ยที่เหลือจะมาฝั่งนี้
โนอาเจเด็ดบูมโซฮาน ไอ้เหี้ยโซฮานอ่ะ
โซฮาน
สวยมาก
เมื่อทำไมวะไอเวน
เนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกช้าๆเดี๋ยวกูให้ไปอยู่ด้วยกัน ไอ้เฟย
โซฮานไปดิไปต่อไอ้บูมแป๊บนึง
ไปไหน
นู่นน่ะหน้าหน้าโน่นฝั่งโน้นหน้าเฟย
เออมาข้างกูเออ
เฟยแล้วใครนะ
มานี่เก็บมานี่
หลวงพี่ไม่อยู่ฟันโอ
ไม่ นี้วางวางบ้าน
ฟันโอ
น่าจะวางบ้านอ๋อ
ฟันโอ
ไม่อยู่ครับพี่มันลาไปคอมพัง
คอมพังพี่
เจใหม่
บังบ่อยยังวะ
ยูโรพารา ทีเอลเจิดคาราเมลปีเตอร์
เออไปดิ
ใครแทนไอเดกิวะ
พี่เมลไม่ไป
กู
เออใช่เหรอ
ใช่ดิ
อ่ะอย่าเพิ่งนะลูคัสเกตบิ๊กแจ็ค เกตแจ็ค เป็ดตอมดอบโอมตอส เป็ดตอมดอบโอมตอส
ขออยู่คนละบ้านไก่เมลอ่ะแม่งดื้อไอ้เหี้ย
ดอบโอมตอสแหลมไม่อยู่อ่ะไอตอนนี้ใครวะไอเมียบาเลียกับไอ เควิน ไอวินไปยืนต่อยลีโอไป เอ้ยไอวินไปยืนก่อนไอ
ต่อยแคร์
ไอวินต่อยแคร์ไอไอไอรีวายขยับไปก่อน นั่นแหละ เออ
ได้เด็ดอ่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวก็จำบ้านกันมาเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ฟังนะ แล้วก็ไอสองคนนี้เดี๋ยวไปต่อท้ายเลย
เปิดแล้วจอมันเปิด
โอเค อืมนับห้า
เลยนะ
นับห้า คนคนนับหนึ่งเดินออกมา คนนับหนึ่งเดินออกมาหนึ่งสองสามเดี๋ยวไอรีวายหนึ่งแค่สอง ไอวินสามดีโอสี่โตห้าใช่ไหมอ่ะสุดแค่โตนับห้าไม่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 โตเดินมาโตเดินมาคนเดียวเลยหัว อ่ะแล้วก็นับหนึ่งต่อไปเลย
พี่ไฟเอาไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าไอเฟย ไปยืนไอโต หนึ่งสองสามสี่ห้าไอเจิด หนึ่งสองสามสี่ห้าไอแจ็คมายืนไอโตเลยเนี่ยพวกนี้ไปยืนไอโตให้หมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าไอตอสไปเลยนี่กลุ่มหนึ่งบ้านมึงจำไว้ นี่มึงจดชื่อไว้เลยเดี๋ยวกูจดชื่อไว้ให้มึงจดชื่อไว้หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูรู้สึก
บ้านใครจดไว้เลยลงไปเลยก็ได้
จำจำกันไว้จำกันไว้
นี่มึงไม่ไม่มึงจดมึงจดเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำกลุ่มไว้ด้วยโอ้ จดแล้วจดแล้วห้องพูดคุยอ้าว
เดี๋ยวกูจดเดี๋ยวกูจด
เอ้ยทำไมเซ็ตผมมาดูอายุเยอะ
ไอ้กลุ่มสี่กลุ่มสี่ไอลีโอเดินมา มาหากูนี่ลีโอเดินมาหากูนี่ อ่ะไอโซฮานมาไอเอลมา ไอเกตมา ไอโอมา อ่ะจด
โอม
ไอโอเอ้ยไอวินไอวินมามาหน้าคิกเกอร์เหลืองเนี่ย
เอ้ยไอเกณฑ์มึงเจ้าบ้านนะ
เนี่ย ไอหัวชมพูอะใครวะมา พลามาไอนี่มาพายเป๋า อ่ะ ไอ รีวายมา เออ
ไปไหนอ่ะ
ยืนนี่ก็ได้อ่ะยืนนี่เลยอ่ะไอหัวฟ้าไอหนูหัวขาวโนอามา ไอเจใหม่มาไอเมลมาไอเป็ดมา
มีแต่ขยันตีกู
เอออ่ะที่เหลืออยู่ด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้ามึงรวมมาเลยยืนตรงโยโร่อ่ะ อ่าโอเค
ถองเท้าได้ถองเท้า
เหลือใครไม่มานะ เหลือใครวะ
โอ
ฟันโอ
ตอม ไอเตอร์
โอแหลม
ไปดูห้อง
ฟันโอแหลม เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ด้วยกันเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะมามึงมานี่เลยสองคนเนี้ย อ่ะจำบ้านนะ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่โลคิดว่า
ตามนี้ เชดแบ่งกันหน่วยอย่างเท่ตามนี้เลย นี่สูตรนี้กูเรียนลูกเสือมากูจำได้
โอ้โห
บังบังอย่าหายบ่อยนะบัง
มึงเดี๋ยวมึงจดชื่อ
กลุ่มกูได้เป็นกูคนเดียวที่ลานเยอะสุดแล้วไอ้ที่โซฟา
พี่แหลมกับพี่คนโอพี่
บังบังมึงอย่าหายบ่อย
เดี๋ยวผมโอเคให้ก็ได้
เออตามนี้เลย
โอเค
อ่ะมากลับบ้านตัวเองนะ
ตีบ้าน
อันนี้แล้วกลุ่มสุดท้ายป่ะพี่กลุ่มที่
ใช่
ประชุมอยู่
กลุ่มนี้หก
เพียเป็นเจ้าบ้านมาดู
เมื่อแป๊บนึง
โอ้โหเหี้ยลำบาก
ยี่สิบเก้าคน
ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ใครใครจดแล้ว
สองคนพี่มีไอ้
อะไร
พี่แหลมกับไอ้
เออ
คนโอครับพี่
กันนั่นแหละ
ใครอยู่กับมิววะ
เดี๋ยวแบ่งบ้านเสร็จโหลดรัด
แต่กูเหี้ยไม่ใช่กู
มา
สู้ๆไว้เพื่อน
มามาถ้ามึงจดเสร็จมึงก็เดินเข้ามา รวมเลย
ยังตีเสร็จรัดได้นะ
รวมรัดเลยโหลดรัดเลย
รออะไรอ่ะ
ไอคนไม่จริงจังเอาแล้ว
ไอชวนเงียบๆดิ
ใครไม่จริงจังวะยังกูฟอร์แก๊งจัด
แหมควาย
กลับมารันจัดอะไอ้เหี้ย
ไอ้ตอสไอ้ลงรูปอะไรมึงอ่ะพี่กูอะไรนี่ไออาร์ไปเปลี่ยนไปทำรูปใหม่ด้วย
โอ้โหเหี้ยผิดบูเฉยวะ
ไม่มีสูตรไอโอมมึงบอกห้องสูตรไป
ไอโอมันไม่รับผิดชอบเลยว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยห้องห้องสูตรก็มีเหี้ยหาดิวะ
เดี๋ยวเอางี้จะรับผิดชอบ
ลบทิ้งเลยลบทิ้งเลยลบ
ตี้
ทำใหม่เลย
จะรับผิดชอบเป็นตี้หรือรับผิดชอบคนต่อคน
เป็นตี้ครับมามาเป็นบ้านแล้วก็ต้องรับผิดชอบเป็นตี้ครับพี่
อ๋อ
โอ้ยตีนี้เจอบังด้วยเยอะ
ทำไมต้องว่าบังด้วยวะ เป็นบ้าน
นี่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 ดูโอมแจ็คเองแล้วก็ให้สิทธิพิเศษ
ไอ้ไอ้วายบ้านเราบ้านไหนวะ
ตัวลาเลยเหี้ยตัวช้าเลย
ไม่เอาเอาให้ออกเสียงทุกคนเพราะว่าถ้ารับผิดชอบทั้งหมดอ่ะกูว่ามันมันมันคงไม่ไม่ดีต่อคนมาทุกวันหรอกถูกไหมมาทุกวันจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็รับชอบด้วยกันนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้
มาเป็นแก๊งเว้ยแก๊ง
คนละหมื่น
ชอบร่วมกันเว้ย
คนละหมื่นรัวคนละหมื่น
ได้
ช้านะ
จะได้มีความรับผิดชอบกันไง
ไม่ว่าจะเป็นช้ากลัวช้าอย่างเดียวแล้วกันหายไม่บอกหายไม่บอกคนละสองหมื่น
รออะไรอ่ะเหี้ยกูให้ล้านหนึ่งยังได้เลยเออ
ดูไอ้ที่นั่นเปิด
ไอ้ไม่ไม่ให้ให้มันเลยให้มันเลย
มึงจ่ายเงินแก๊งยังมึงจ่ายเงินแก๊งยัง
ยังไม่เคยติดใจอ่ะหัวของจริง
เอ่อเอาบอกกันนะช้าช้าช้าคนละหมื่นหายบอกคนละเท่าไหร่ดีวะ
ก็ขยับขึ้นอีกเท่านึง
ห้าดิวะ
คนละสามดีกว่าหายไม่บอกคนละสามตามนี้หายบอกคนละสามจบดูแลกันตามนี้เลยสกูสกแล้ว
จดไว้หน่อยเผื่อลืมอะไรยังไงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราจดให้หน่อย
หวยแค่คนละหมื่นกับสามหมื่นเอง เวลา
ทำไมว่าผมช้าครับผมจอฟ้าครับเมื่อวาน
เวลารวมเวลาเล่นลูปใช่ไหมเฮ้ยเช็คชื่อเนี่ย มึงไปยืนตามเลยเฮ้ยนัดเลยพี่พลายืนนี่นะพี่โตะยืนนี่นะนี่นี่นี่อ่ะโอเคมึงก็ติ้งไปเลย ตามนี้เวลาเล่นลูปได้เช็คแน่นอน
กูขอคนเยอะได้ป่ะเนี่ยบาง ใจเองอะไรอย่างเงี้ย
บังมือ
เป็นแซ่
โอ้ยนะคนเยอะเนี่ยวันเนี้ยนี่ป่ะแบ่งฝั่งเล่นป่ะคนละแสน
อะไรนะ
แบ่งฝั่งเล่นมาคนละแสน
อยากเล่นอยากเล่นมานานแล้วเนี่ย
อยากเล่นเหรอ
หลายวันละใช่อยากเล่นเนี่ย
เล่นอะไรวะ
อยากไหมไม่ก่อน
เออเล่นอะไรวะ
แบ่งแม่ก็แบ่งฝั่งเท่าๆกันแล้วก็ตีกันนะ
ดีไหม
แล้วลงพันเดิมพันคนละแสนอ่ะ
กลับมาวันแรกก็อย่าเสียตังค์ว่ะเฮ้ยเงินเยอะว่ะ
ไหนๆก็กลุ่มละห้าแล้วนี่ไงบ้านใครก็บ้านมันไปเลย
เออเอาละ
ไปบรรลุบ้านไป สองหลัง
เอาละเอาละ
ไม่
บ้านนี้มาสามคน
ไม่อยากอยากเล่นหรือเปล่าอยาก
บ้านชนบ้าน
เอางี้
ยากยากอยากเล่นนะห้าคนอ่ะ
ไอ้ เออไม่ใช่จะเล่นห้าคนเฮียอะไร
ห้าคนด้วยบ้านกลุ่มนี้ขอไม่เอากันแล้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวออกครับออก
อุดรมาหลังนี้ขอเย็นดูดีกว่า
บ้านแตกนะสอบกูบอกบ้านกูบ้านเหล็ก
ไม่ เอางี้มามามายืนริมนี้มายืนริมนี้ให้หมดเลยยืนชิดกำแพงให้หมดเลย
ทีเดียว
ยืนชิดกำแพงใครใครจะเล่นแบ่งฝั่งตีกินเงินแสนก็ไปยืนฝั่งตรงข้ามเลยไปเดินไปหายแจ็คอะ
คืออะไรวะ
คือคนที่จะเล่นใช่ไหม
คนที่จะเล่นคนที่จะเล่นฝั่งนี้เขาไม่เล่น
จะเล่นมานี่คนที่จะคนจะเล่นฝั่ง
อะไรวะมันไม่
คนเล่นเยอะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เงินน้อยด้วยดิเยอะ
เฮ้ยก็ไม่ก็จะจับคู่ไงมาเฮอะมาเฮอะแสนเดียวเอง
แสนเดียว
โอเคเอกฉันท์
พี่โลพี่โล
สามก็พอแล้วสามแสน
เอกฉันท์เอกฉันท์เอกฉันท์ เอกฉันท์ละโอเคนะ
เอ้ยแสนหนึ่งฟาร์มมาไม่เหนื่อยวะถ้ามึงเสีย
ไม่เหนื่อย
มันต้องได้มันเหรอวะไอ้เหี้ยมันจะเสียเดี๋ยวไม่แค่วะ
เราเรามีทั้งหมดเท่าไหร่วะยี่สิบแปดใช่ไหม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่แปดยี่แปด
เออยี่แปด
ดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุบปาก
โอ้
ไม่รวมไม่ดอปเหรอ
ดับ
ไม่รวม
ดับไปห้าทุ่มเลิกพูดนะดับ
ไอชวนหุบปาก
ยี่สิบแปดมันต้องแบ่งยังไงคนละสิบสี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ราคาบอล
ไอให้วิธีแบ่งทีมคนละสิบสี่ยังไงดี
หมุนไงหมุนเนี่ย
ไปดิลุกตั้งเฮ้ยไม่เอา
หมุน
ได้ได้สองล้านแปดเลยด้วย
หัวทีมแล้วก็ปังฉุบเหมือนรอบ
เอาถือฝั่งฉุบพร้อมกันนะฝั่งฉุบพร้อมกัน
อันนี้จิ้มเหรอ
จิ้มเลยปังฉุบ
จิ้มเลย
เอาหัวมาสองคนแล้วก็
มันจะโกงไปหรือเปล่า
มันจะก๊อตไปนะ
มันจะวินทูวินนะครับ
ต้องสุ่มเว้ย
ไม่ไม่เอาเอาเอางี้ดีกว่าก็ก็เป่ายิงฉุบแหละแต่ว่าเราเราเป็นคนเลือกไงว่าคนไหนจะออกไปเป็นตัวได้ไง
ไหนน้องมึงทำของน้องง่ายนะมึงแค่ก๊อป
เฮ้ยไอชวน
ชื่อมันมีให้ทุกคนแล้วน่ะ
สุ่มดีกว่า
ครับวงล้อ
จะได้ไม่
เออชื่อชื่อมันมันก็มีครบทุกคนแล้วพี่ไอ้นี่แหละ
คุณจะเอาโกงอย่างเดียวเลยอ่ะคุณน่ะโอ้โห
ตังมีตังมีแปดแสนแล้วก็แพ้แปดเป็นเรื่องหดตัวแล้วเว้ยได้อยู่วะ
เล่นกันเยอะสิ
มีละแสนเลยโหไอ้ขี้ยการรวย
ใครอยากเป็นหัวตี้วะเอาไอ้วายไก่ดอมมันหัวตี้วะ
เออเดี๋ยว
หัวตีกันเลยอ่ะ
วงล้อมหัศจรรย์ครับ
วงล้อไปเลย
เอาหัวก็มีพี่ดอมแล้วก็พี่เจิดครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจิดทีมเจิดแม่งบันไลทีเลยเจิดเป็นลูกน้องด้วย
โอ้โห
เอาเป็นได้วายด้วย
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยทีมกูแม่งช้าจัด
แพ้ตลอดเลยเหี้ยทีมไม่เจิดอะไม่เอาไม่เอา
แม่งต้องแบบเสียเปรียบตลอด
เอานี้ด้วยเกตด้วยเกตด้วยเกตเป็นหัวเนี่ย
เอางี้อ่ะชีเอลเป็นหัวแล้วก็พี่ตอมเดือ
เอ้ยตอมกับเกต
เออกูว่างั้นแหละ
แล้ว
ว่าตอมกับเกต
แป๊บนึงนะมันมีชื่อสามสิบแล้วถ้าไม่มีชื่อบาเลีย ไม่มีชื่อไออ๋อมีไดกิกับหลวงพี่นี่หว่าโอเคแป๊บนึง
หลวงพี่กลับมาแล้วนะครับ
เอาดี
เน้นด้วยเน้นด้วยหลวงพี่กลับมาแล้วครับ
เสียงเข้มนะ
แจ็คพี่แจ็คอยู่ไหมเนี่ยพี่แจ็ค
อ๋อ
อ๋อนึกก็ไปซะแล้ว
ฝากด้วยนะโต๊ะนายไอเจิด
อันนี้
ไม่ไม่ฝากตังค์ไว้
ตังบังอ่ะ
จะไม่อยู่
ตังบังอ่ะมาด้วยใช่
ฝาก
พี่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 ต่อบอกว่ามึงโอนให้กูก่อนเลยล้านหนึ่งอะ
เออไอ้หลวงหลวงพี่มาเหรอฮะ
บูม
ครับวันนี้วันนี้วันนี้
ศึกยัง
น่าจะ ศึกแล้ว
ศึกสามทุ่มมันเนี่ย
ไม่เนี่ยน่าจะ
เอออ่ะไหนๆก็พรุ่งนี้เราหยุดแล้ววันนี้เรามากินตังกันดีกว่าหนึ่งอาทิตย์เรามาเล่นแบบนี้กันดีกว่ากินตังกันต่อหนึ่งอาทิตย์หาเงิน
หยุดมันหยุดไงมันหยุดก็หาตังค์ทบไง
หาเงินเข้ากันเอง
วันพุธพรุ่งนี้วันพุธหยุดทุกวันพุธตามนี้
เงินมันก็หมุนอยู่กับเราพวกเรา
อ่าดูดูจอผมแล้วกันผมถ่ายแล้วไปแล้วสามสิบคนแล้วก็เอ่อไม่มีใครเลือกหัวตี้ผมจะหมุนสองคนแรกก่อนนะครั้งที่หนึ่งเป็นหัวอีกหนึ่งคน
ก็ก็ดีไงก็โหวตก็โหวตตอมกับเกตแล้ว
ได้ได้ได้
เป็นนะครั้งที่หนึ่งเป็นหัวหนึ่งคนครั้งที่สองเป็นหัวหนึ่งคน
ไม่ไอหัวไปอยู่หลังกระดอมนะเห็นไหมไอลงมาข้างล่างดิบาเรียปีเตอร์เอ็ดลงมาข้างล่างทีมใครจะไปข้างบนแล้วก็อยู่ในกลุ่มของตัวเองอ่ะกลมๆไปก็ได้
ตามนี้
ลงมาปีเตอร์ลงมาคนเดียว
ชมเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ขออนุญาตอยู่กับพี่พลาครับ
ขออยู่พี่พลาด้วยกัน
พาราแม่งโกง
เฮียดับเฮียดับ
เราจะ
หัวเรือ
เฮียเลยเปิดของ
เอาหัวเรือหนึ่ง
โอ้พี่ดอฟไอ้
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะไอ้เหี้ย
ดอฟดอฟไปดอฟไปหัวตีดอฟ
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
กันอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยหัวหัวตีห้าทุ่ม
ไม่หัวตีห้าทุ่ม
หัวตีห้าทุ่มไปนอนเว้ย
อย่างเงี้ย
เล่นอยู่แมวป่วย
อาโนอาเอาไปบอกกูหมุนแล้วบอกต่อนะไปซ้ายไปขวาไปหาใครอะบอกเพื่อนด้วยนะโอเคนะกูจะหมุนยาวๆไปเลยกูจะไม่หยุดจริงๆยืนข้างล่างก็ได้เนี่ยยืนตรงเนี้ยแล้วยาวไปเลยแบ่งฝั่งกันยืนไปไม่ต้องเครื่องบนก็ได้เดี๋ยวนี่ตามนี้บอกต่อแล้วนะกูจะหมุนแบบไม่พับจอมาเลย
มึงก็ไปยืนฝั่งนู้นดิ
เอ้าโนอาอะไรของมึงอ่ะ
มึงไปไหน
เฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ย
ไอหัวตีนะโนอาไก่ดาวอ่ะ
เออ
ลมจมแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งยืนซะห่างเลยมันกลัวใส่กันเหรอวะมันกลัวเอากันเลยเหรอหรือว่าไงนะแม่
อะไรเดี๋ยวมันก็มีคนอื่น
อ๋อโอเคอ่า
มันก็ต้องต่อหลังไปดอปมึงก็อย่ามาใกล้กันดิ
ไอ้ยังอยู่ใกล้ไม่ได้ไอ้ยังกลัวตีน
คุยอะไรเหี้ย
มึงนักเลงไปแล้ว
นักเลงห้าทุ่มก็
พี่เจอยู่ฝั่งนู้นที่ว่า
โอมโอมไปเลยโอม
มาดอปมาดอป
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจดจดจดชื่อต่อให้กูด้วยใครได้ใครจดชื่อต่อด้วยกูจะไอ้นี่เวลาจ่ายเงินจะได้
ไอ้ดอปจดดอปจดดอปจด
เวลาจ่ายเงินจะได้ไม่ต้องงงอ่ะนะจดนะ
ดอปจดดอปดอปจดนะ
หัวทีมต้องจด
สวยดีแล้วไม่เป็นหัว
ทายก็ให้ทายเดี๋ยวเดี๋ยวใครทายถูกตี้ไหนชนะก็เดี๋ยวแจกไปเลย
ใครก็ได้อยู่ทีมกูขอชื่อตอสพอละใครก็ได้อยู่ทีมกูขอชื่อตอสพอละ
เฮ้ยได้บูมว่ะ
บูมไป
บูมบูม
บุมโนอาบุมโนอา
โอ้ยบูม
ใจ
นึกว่าตอมไปแล้ว
ไปเกินครึ่งแล้วตอนนี้
ทำอะไรกันเล่นเหมือนวันนั้นครับเล่นเหมือนวันนั้นแต่เป็นเงินไอซีคนละแสนครับ
แจ็คว่าพี่แจ็คว่า ใครก็ได้ชื่อตอสเลย
เออไอ้เหี้ยดีแล้วไม่อยากอยู่กับมึงเลยไอ้เหี้ยโง่
โอ้โห
ไม่เจออ่ะ
เว้ย
เจอเจอไปเจอ
ทีมซ้ายเนี่ยทีมซ้ายเนี่ย
เฮ้ยกูกูใส่ชื่อสองคนนั้นไปด้วยกูต้องออกปะวะคนที่ไม่อยู่อ่ะ
เอาออก
พี่เอาออกก็ได้นะพี่
ขี้เกียจหาว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหมุนข้ามไปแล้ว
ถ้าหมุนลงก็ค่อย
ได้พี่
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นนี่ไงวะ
เดี๋ยวได้ตามผมขอไว้ดอปไปแย่พี่เจออยู่ฝั่ง
ที่มันลงข้างล่างอ่ะที่มันทำให้มันลงข้างล่างวะไอ้เหี้ย
เหรอ ใช่ครับสามสิบนาทีอันนี้เล่นสามสิบนาที
เด็ดเด็ดเด็ด
ให้กูทำให้ไม่รบ
ไอเด็ดทีมโน้นเด็ดทีมโน้น
เด็ดมา
เล่นเล่นสามสิบนาทีไง
สวยสวยสวยตัวลำเด็ดมึงไม่พูดต้องแอคเด็ดมานี่
เราเราไม่เอาไอ้ดอม
โอ้โห
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ให้ดอนมาเจิดดีกว่า
นี่ไงก็ตอนนี้กับพี่เจ
มึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยมึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย
สองพยาง
ไม่เอาเหี้ยตัวถ่วง
เฮ้ยเออเฮ้ยเดี๋ยวกูลืมหมุนปืนก่อนว่ะ
แม่แม่
อ๋ออันไม่ไม่เล่นปืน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 
เอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ไฟไม่ใช่นะไฟ
เอออันนี้ไฟไม่เล่นปืนไม่เล่นปืน
เป็นไฟเป็นไฟนี่
พังทีนี้พัง
ใครเราไม่ใช่ตอมเว้ยไม่ใช่ตอมเว้ยสาธุเว้ย
เห็นอนาคตเลยว่ะทีมกูเนี่ย
เอ้ยเมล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 สวยสวยเมลมาเมลมาไอ้นี่ดื้อหน่อยแต่เป็นงานเดี๋ยวมามามาสวยสวยเฮ้ยเมลไปต่อยดีดี
กูตัวแบกวงไฟเว้ย
ว่าไป
ตัวหันเจิดตัว
โอ้
ตัวไปซ้าย
เด็ดทีเด็ดเลยล่ะเบอร์
ออสตา
ออสตาออสตา
ออสตาออสตาเกมอื่นแล้วฝั่งกู
โอเจมิ
เจบาเจบาโอ้ยพเนจรมานี่
ไปต่อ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 ไอ้เมลต่อไปต่อเมลไปต่อเมลไอ้เคไอ้เคเด็กดื้อ
เราเราแข่งเกมอื่นกันใช่ปะไม่ได้แข่งไฟกันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตอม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 
โอ้โอ้กูอยากอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยฝั่ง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 เราอาจจะมีสิบห้าคนนะเว้ยผู้เล่นปริศนารู้จักปะไอ้เหี้ย
ไอ้เชียวน้อง
สวยเชียว
เอวมาโอ้โห
สวยครบเครื่องจัดทีมครบเครื่องจัด
กูบอกเลยอยากอยู่ฝั่งนี้ไว้
โลเยโลไปฝั่ง
ไอ้เหี้ยฝั่งนั้นเห็นคนหมดทุกคนเลยมันไหนเหี้ย
ที่ขี้โกงแล้วก็ไม่ใช่นะไอ้
พี่พารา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 ไอ้ตอสนะสองคนนี้มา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 ไอ้เกตอย่านะอย่านะ
เกวินเกวิน
สวยสวย
เกวิน
สวยสวยสวย
ไปไป
ไป
ไปไป
ไป
ไอ้โจ๊ก
ไอ้ฝั่งนู้นมีแต่คนแก่ว่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นออสตาเลยเนี่ย
พวกมึงบูลลี่ทีมทีมกูนะแพ้มาอย่าร้องไห้นะ
ปีเตอร์ปีเตอร์
ปีเตอร์ปีเตอร์
มาต่อต่อใครไป
ไอเด็ดไอเวน
เออเดี๋ยวแบกวงไฟวันนี้
กดกดสับกดสับเลยดิในดอมโห
ขอพี่วาโลหน่อยวะ
เฮ้ยทีมหลุดไปละ
เฮ้ยแคร์ยังเหลือแคร์เว้ยยังเหลือแคร์พาราตอสเว้ยเหลือรีวายด้วยเว้ย
ไอ้แค่น้องชายพี่
มันไม่นับไปเกตนะสวยสวยตอสสวย
สวยตอส
ตอสตอสตอสสวยสวยสวย
ซีตอส
ฝั่งนี้มีแต่คนแบกว่ะ
ขอพี่โตมาดูดิ
ไอ้ฝั่งนั้นมีแต่แบบว่าเป็นหัว
ไอ้เหี้ย
กันเองกูดูทรงแล้ว
ฝั่งกูขอเปิดอาวุธพิษนะ
โอ้ยได้ได้ได้รีวายว่ะเอ้ยไม่ได้
เอ้ยได้รีวายอ่ะ
ได้เออได้รีวาย
ไอ้บาเลียไม่ได้บาเลียไม่ได้
บาเลียยางเลย
บาเลียยาว
ไม่เป็นไรเว้ยรีวายเราเรา
ยาง
ขอไม่ตกก็ได้ขอไม่ตกก็ได้กูขอไม่ตกก็ได้
ไอ้บาเลียยังไม่ได้ออกก่อน
ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
บินมานี่บินมานี่บินมานี่บิน
ตีวาโลกูไม่ครบเลย
มานี่บินมานี่บิน
แต่ถ้าเล่นปืน
ไม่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 บาเลียยืนต่อยังยังไม่ได้บาเลียยืนต่อก่อนต่อก่อน
ทีมข้าต้องได้พี่โตพี่พารา
เหี้ยปืนทั้งนั้นฝั่งนี้
สวย
เกียร์ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพารา
โอ้โหได้นี่กูเลงกูเลงหมออีกคนนึงไว้อยู่เนี่ย
มาแล้วตัวแบกกูไปคนแล้ว
กูเล็งหมอนึงเอ้ยตรงนี้เดี๋ยวใครมีหมอวะ
ก็น่าจะไปฝั่งนู้นแล้วไงไอ้เหี้ย
ไอ้แคร์
หมออยู่นี่
แล้วกูได้พี่พาราด้วย
มีแคร์อีกไอ้แคร์อีก
ขวาแคร์
บาเลียบาเลียบาเลียขอไอ้บาเลียมึงตัวชุบกูด้วย
ไอ้แคร์อีกไอ้แคร์อีกเหลือไอ้แคร์ไอ้แคร์ไอ้โตไอโอไอ้ลูคัสอีกอะ
เฮ้ยพี่โต
ไอ้ลู
ลูคัสไป
ลูคัสฝั่งนู้นมา
เอามาไปโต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 ไปโตแคร์มาไม่เอาเกมไม่เอาเกม
ได้ตัว เข้มได้ตัวเข้ม ตัวผิวเข้ม
เนี่ยเหลือไอ้แคร์โตไอ้เกสไอ้ลีโอ
เอาออกออกพันโอไม่
พาโนพาโน
พโนไม่มาพโนไม่มา
เอาไว้มาเอาออกพี่
เดี๋ยวเหลือสี่คนเนี่ย
เหลือไอ้โตไอ้เกสไอ้แคร์ลีโอ
ไปโตะไปโตะ
เรียบร้อยไปโตะไปโตะปะเนี่ย
ไม่ไม่แหลมแหลม
แหลมไม่มาอีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออคนคอไฟ
ไปโตะเว้ย
สี่ตัวจริงสี่ตัวจริง
ไม่โตะว่าแคร์ก็เว้ยไม่เอาเกณฑ์ไม่เอาเกณฑ์
จัดให้เลยมาไปเลย
โอ้โหเฮีย
ไม่ไม่ไม่สวยยายายาสวย
ไม่ถึงไม่ถึง
สวยสวย
กูขอพี่โตะ
เฮ้ยเก็บเก็บพี่ชายกูไว้ฝั่งนี้เลย
มึงเอาเกสไป
เออโอ้โหไม่ถึงว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูขอเถอะ
ขอขอเกสแล้วก็ขอเกสขอเกสไม่เอาดิโอละเอา
เฮ้ยกูได้รางวัลแล้วเนี่ยกูเหลือคนท้ายเนี่ย
เกสมาเกส
เกสมาดิเกสมาดิเกสมาดิ
มานี่เกสมานี่
เกสมาดิเอ้ยใครวะกูลืมจดชื่อเลย
ครบ
เกสเกส
ฝั่งเราเต็มบบอ่ะ
เกสก่อนนี่เป็นไอ้แคร์
สองพี่น้องอ่ะ
ได้จดไหมได้จดไหม
ทานมาตอนไอ้ทานป้า
อันนี้ได้จดไหม
จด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 
โอเควางห้องพูดคุยเลยวางไว้เลย
โอ้ทีมกูไม่ได้จดเห็นนะ
เฮ้ยฝั่งนู้นมันเตรียมตังมาเลยนะ
วินร้อยว่ะ
กูเห็นนะ
ฝั่งนู้นมีตังค์หรือเปล่ามีตังค์หรือเปล่า
เปลี่ยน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 ชุดได้ปะวะมันต้องอยู่เกินครึ่งแก๊งมาเนี่ย
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อก็ได้ไหมนะ
ถอดเสื้อใส่เสื้อแค่นั้นเลย
ได้ใช่ไหม
ฝั่งนู้นอะไรอ่ะตัวลากับ
ได้ใช่ไหม
ไวใช่วะฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วก็ตัวเกมมือ
ไม่อยากเสียของก็โอนโอนตรงได้เลยนะ
ไม่ไม่ไอมันถอดเสื้อได้ใช่ไหม
ถอดได้
ได้ถอดได้
เอ้ยไม่เดี๋ยวส่งตัวแทนไปไอเลียวไอเอลเลียวกับเอลมานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปังฉุบเลยเป่าเป่าปังฉุบ
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่น
ฟังฟังก่อนนะนั่งค้อนยืนกระดาษชูมือกันไกลย่อค้อนยืนกระดาษชูมือกันไกลโอเคนะใครแพ้ถอดเสื้อ
อย่าดีเลย
ห้ามดีเลยใครแพ้ถอดเสื้อนั่งค้อนยืนธรรมดากระดาษชูมือกันไกลสามสองหนึ่งออกไปถอดเสื้อซะ
ถอดเสื้อว่ะเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราถอดเสื้อ
ยี่เทียเออเหี้ย
เฮ้ยเบียร์โตเลย
ใจเย็นพี่พี่โตใจเย็นพี่พี่โต
อ่ะไปรีโหลอดไปรีโหลอดไปรีโหลอด
ไปแรงม่วง
เจอกัน
ฝั่งฝั่งผมมีผู้หญิงอะถอดเสื้อได้หรอ
เออ
ก็แล้วไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้เกียรติ
เออสอนปลาเชียแพ้ก็คือแพ้เว้ยจ่ายปลา
ไม่อยากเสียของมึงก็โอนตรงมาเลยได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหัวตี้ครับรวบรวมเอ้ยจะรวบรวมทีหลังหรือจะรวบรวมก่อนดีวะเดี๋ยวแม่งบิดดีกว่ารวบรวมก่อนดีกว่าครับคนละแสนครับ
มึงบอกตัวเองเหอะมึงบอกตัวเองเหอะ
กูกูไม่กล้ารวบรวมพี่จะดับเลยเฮียกลัวไม่พลาดไป
โอนโอนตรงเลยไม่มึงมึงโอนไว้ที่หัวตี้เลยครับคนละหนึ่งแสนเสร็จนี่เราจะมากินกันเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวรีโหลดอะไรให้เสร็จเลยเดี๋ยวไปยืนตรงที่เรายืนตรงแลนม่วงแล้วเดี๋ยวโอนตังตรงนั้นรีโหลดให้เสร็จก่อนเลยแล้วซื้อของรีโหลดไปด้วย
ไม่ต้อง
รีบ ให้เต็มตอกโดนแบนครับโดนแบน
คนบอกลอตตี้คนแก่ว่ะเฮียอย่าไปยอมมันด้วย ไอ้ดอนทำไมกูรู้สึกว่าเสียงเกมมันเบาจังวะ
ถึงเกมเบาเพิ่มดิเพิ่มใน เอฟ แปด อะ
นั่นไงไหนวินละแสนหรือสามวินแสนหรือเป็นเซต
อะไรนะ
เล่นสักยังไงเล่นเป็นหนึ่งวินหรือว่าหนึ่งเซตได้หนึ่งแสน
เดี๋ยว ไปไปส่งเซตครับ
เซตเดียวดิเล่นเหมือนที่เคยเล่นสามสิบนาที เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่นะงั้นมันมันคนละแสนคนละแสนนะอย่างงี้ไหมแบบห้าวินหนึ่งเซตไหม ห้าวินหนึ่งเซต เซตละหนึ่งแสน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองเซต
เล่นรถเลยเล่นรถบัมเลย
เล่นรถบัมปกติแต่ไม่เล่นปืนเล่นสองเซตเล่นสองเซตอ่าเซตแรกครบสามสิบนาทีไม่มีใครอุ้มแล้วใช่ไหมเราจะกำหนดเวลาไว้แค่ สมมติเริ่มสามทุ่มครึ่งแล้วกำหนดไว้เวลาแค่สี่ทุ่มสิบอะไรเงี้ยสี่ทุ่มสิบต้องมีห้ามการอุ้มแล้ว เออต้องห้ามอุ้มแล้ว
ต้องมีอุ้มด้วย
อ๋ออุ้มคาไว้สามสิบนาทีไง มันก็ไปช่วยดิเต็มบกไปดิ คืออะไรมึงจะไฟเฉยเหรอ
เอ้าต้องหมอไฟอ่ะแล้วไม่ปืนจะไล่
อ๋อได้ทั้งนั้นอ๋อเออว่ะ
ไฟ ไฟวอโซนไงนะก็ไฟวอโซน
อ๋อได้ ได้
จะไฟเสียของก็ได้
ไฟเสียของนี่ว่าเพราะของหาง่ายเดี๋ยววอร์โซนเรื่องกดเกิด
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวเออใช่ฝั่งวอโซนมันแบบมันเอดีใช่
เออ
ก็ไฟปั๊มรถเมืองบนเหมือนเดิมไหม
เออก็นัดใส่เลย
ไม่ให้ให้เลือกสถานที่ได้คนละหนึ่งสถานที่
เออสลับกันนะ
สลับกันใช่ ไปยืนที่เรายืนก่อน น้องอาน้องชายมันรีบมาเลยน้อง ไม่ลองไม่ลองไม่ลองเลย ไอ้มาเนาะมามึงมาจะเลยไหนไหนเดี๋ยวโอนตังเลย
ไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวมา
ไอ้ดอมไปไหนไปดอม
เรื่องน้องกำลังกลับ
เฮ้ย สดดีกว่าเอาเลขอะไร
เลขห้าแปดแปดนะห้าแปด
ห้าแปดแปดใครให้เราจำด้วย
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหเราไม่ไม่
แล้วอย่างเงี้ยแพ้แล้ว
เดี๋ยวมันแตกไอ้เหี้ยกูเกลียดทำไม
ห้าแปดแปดก็เอาเงินไว้ที่หัวตีด้วยนะครับ
ห้าแปดแป